สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูปลาที่อร่อยอร่อยอีกเมนูหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเมนูปลานิลทอดผัดขึ้นฉ่ายครับ เมนูนี้นะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าได้ทั้งความกรอบของปลานิลทอดนะครับ แล้วก็ความหอมของเต้าเจี้ยวขิงแล้วก็ขึ้นฉ่ายนะครับ เข้ากันแล้วก็ลงตัวเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะมาเริ่มจากการทำความสะอาดปลาก่อนนะครับ เราซื้อปลามานะครับ แม่ค้าเขาจะขอดเกล็ดมาให้เราประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เราจะมาขอดเกล็ดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นการขูดเมือกปลาออกจากตัวปลาด้วยนะครับ ส่วนที่ท้องนะครับ แม่ค้าเขาก็จะเอาไส้กับ ขี้ปลาออกอย่างเดียวนะครับ เราจะต้องมาใช้แปรงสีฟันนะครับ ขัดทำความสะอาดบริเวณท้องเนี่ยให้ขาวสะอาดเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ มันจะทำให้ปลาของเราเนี่ยไม่มีกลิ่นคาวนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ล้างที่เหงือกนะครับ แล้วก็บริเวณปากนะครับ เอามือล้าง เข้าไปให้หมดเลยนะครับ ก็จะได้ปลาที่สะอาดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะครับ เวลาที่เราจะเอาไปทำอาหารอะไรนะครับ ใช้วิธีนี้ล้างแล้วรับรองว่าไม่มีกลิ่นคาวแน่นอนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาแล่ปลากันนะครับ วันนี้เราจะแล่เอาแต่เนื้อปลาอย่างเดียวนะครับ เริ่มจากการกรีดบริเวณหลังนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาที่บริเวณหางนะครับ จากนั้นเราก็เลาะเอาแต่เนื้อนะครับ ตัดแยกส่วนหัวกับส่วนตัวนะครับ แล้วเราก็ใช้มีดกรีดเลาะตาม รอยก้างเลยนะครับ วิธีการแบบนี้นะครับ จะทำให้เวลาเราทานเนี่ยมันจะไม่ต้องมากังวลเรื่องก้างนะครับ แล้วก็จะ ได้เนื้อไปอย่างเนื้อแบบเต็มๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เลาะเอาแต่เนื้ออย่างเดียวนะครับ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะตัดแยก เป็นชิ้นนะครับ เพื่อจะง่ายต่อการเอามาแล่นะครับ นี่นะฮะ เราจะได้ชิ้นยาวๆแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ แล่เป็นชิ้นเลยนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ถ้าใครชอบให้มันกรอบนะครับ เราก็จะแล่ชิ้นบางๆหน่อยนะครับ ถ้าใครชอบให้มันนุ่มก็จะหนานิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับ เราแล่ก็ชิ้น บางๆนะครับ ไม่ ไม่ต้องหนามากนะครับ เพื่อจะต้องการให้มันมีความกรอบนะครับ แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะ มาคลุกแป้งกันนะครับ นำปลาใส่อ่างผสมนะครับ จากนั้นเราใส่ผงปรุงรสประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ คลุกกับเนื้อปลาเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เนื้อปลาเนี่ยมีรสชาติเค็มนิดๆนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะคลุกปลาด้วยแป้งทอดกรอบนะครับ เราจะใส่แป้งทอดกรอบประมาณสองช้อนโต๊ะครับ ค่อยๆใส่ไปทีละช้อนนะครับ จากนั้นเราก็คลุกปลาให้แป้งเนี่ยเคลือบปลาให้ทั่วเลยนะครับ ถ้ายังเป็นก้อนอยู่ก็ใส่เพิ่มไปอีกหนึ่งช้อนนะครับ แบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้ครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเตรียมการทอดปลากันนะครับ เริ่มจากใส่น้ำมันลงไปให้เยอะสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ตั้งให้ร้อนนะครับ จากนั้นนำปลาใส่ลงไปทีละชิ้นเลยนะครับ พอใส่ปลาเสร็จแล้วเราลดมาเป็นไฟกลางนะครับ ทอดไปเรื่อยๆ ให้ปลาเนี่ยเหลืองกรอบเลยนะครับ ถ้าปลาติดกันเป็นก้อนนะครับ เรายังไม่ต้องแกะตอนแรกนะครับ รอให้ปลากรอบก่อน แล้วเราค่อยแยกนะครับ มันจะทำให้ปลาเนี่ยไม่เละนะครับ พอเป็นสีเหลืองทองสวยแบบนี้แล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมในการผัดกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อปลาที่เราทอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพริกจินดาซอยครับ ทำให้ผัดของเราเนี่ยมีรสชาติเผ็ดนิดๆนะครับ ต่อไปเป็นขึ้นฉ่ายแล้วก็ต้นหอมครับ ต่อไปเป็นขิงซอยครับ กระเทียมสับครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะครับ ต่อไปเป็นการผัดนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นเราก็นำกระเทียมลงไปผัดเลยครับ พอกระเทียมเริ่มหอมนะครับ ใส่ขิงลงไปผัดเลยครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่เต้าเจี้ยวครับ ผัดทุกอย่างให้หอมเลยนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็จะปรุงรสนะครับ ใส่ซอสหอยนางรมครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายตัดหวานเล็กน้อยนะครับ จะได้รสชาติที่กลมกล่อมนะครับ จากนั้นก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เราจะเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่ทำให้ผัดของเราเนี่ยมีน้ำนะครับ เวลาเราคลุกแป้ง เอ่อ คลุกปลาทอดลงไปเนี่ยมันจะดูดน้ำไปเกือบแห้งเลยนะครับ เราต้องใช้เวลาเราผัดเนี่ยเราจะต้องผัดให้มันมีน้ำสักเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ เติมน้ำลงไปนะครับ จากนั้นก็ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ พอทุกอย่างสุกดีแล้วนะครับ เราก็เติมเนื้อปลาลงไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับเราใส่เนื้อปลาลงไปนะครับ แล้วก็ผัดเร็วๆนะครับ ผัดแป๊บเดียวนะครับ คลุกคลุกคลุกเนื้อปลาให้ทั่วนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายลงไปได้เลยนะครับ ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยเราก็ปิดไฟได้เลยนะครับ พอแค่ให้ขึ้นช่ายกับ ต้นหอมเนี่ยสลดเราก็ปิดไฟได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ เมนูปลานิลทอดผัดขึ้นช่ายนะครับ เมนูนี้มีความอร่อยตรงที่ความหอมของสมุนไพรหลายๆชนิดนะครับ แล้วก็ปลาที่ทอดให้กรอบนะครับ มีทั้งหอมของเต้าเจี้ยวนะครับ ขิงใบขึ้นช่ายนะครับ รวมๆแล้วเมนูนี้อร่อยมากๆนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้ ทานกับข้าวต้มก็อร่อยนะครับ เพื่อนๆลองทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ